โรงพยาบาลเมดพาร์คแถลงข่าวเปิดตัวโครงการอาสาดูแลหัวใจหมอ 2025 เป็นปีที่ 2 ได้จัดขึ้นตามวัตถุประสงค์เพื่อต้องการดูแลและมอบสุขภาพที่ดีให้แก่แพทย์ผู้เสียสละดูแลสุขภาพของประชาชนอย่างหนักจนแทบไม่มีเวลาดูแลตัวเองได้เปิดโอกาสให้แพทย์ที่มีอาการใจสั่นหน้ามืดเป็นลมหรือมีประวัติหัวใจเต้นผิดจังหวะแต่ยังไม่มารับการรักษามาร่วมเข้ารับการตรวจคัดกรองความเสี่ยงต่อภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายจากแพทย์ผู้ชำนาญด้านสรีรวิทยาไฟฟ้าหัวใจฝีมือดีสำหรับโครงการอาสาดูแลหัวใจหมอหรือ Save Doctors Heart ได้จัดขึ้นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2565 ได้เปิดโอกาสให้แพทย์ทั่วประเทศเข้าร่วมคัดกรองปัญหาสุขภาพของหัวใจเช่นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบโรคกล้ามเนื้อหัวใจบีบตัวผิดปกติพร้อมดูแลและตรวจวินิจฉัยโดยแพทย์เฉพาะทางผู้ชำนาญการด้านหัวใจและหลอดเลือดโดยเฉพาะ
ถ้าคุณหมอ ได้รับการตรวจรักษาตั้งแต่แรกแล้วพบว่าเป็น atrial fibrillation แล้วได้รับยาที่ป้องกันการแข็งตัวของเลือดเนี่ยก็จะลดการอัตราความเสี่ยงของการเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ได้ และการคือเรื่องของภาวะหัวใจวายหรือว่ากล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงนะครับถ้าเกิดว่าเป็น atrial fibrillation เนี่ยหัวใจจะเต้นเร็วมากแล้วถ้าไม่ได้รับการรักษาที่เร็วพอเนี่ย หัวใจกล้ามเนื้อหัวใจก็จะอ่อนแรงแล้วทำให้เกิดภาวะหัวใจวายได้
สำหรับโครงการอาสาดูแลหัวใจหมอมีแพทย์สนใจเข้าร่วมตรวจหัวใจจำนวน 1,236 รายตรวจพบว่าแพทย์กว่า 30% มีอาการผิดปกติด้านหัวใจและในปัจจุบันยังมีแพทย์ที่ต้องรักษาอย่างต่อเนื่องจำนวน 10 ท่านโดยในจำนวนนี้มี 3 ท่านที่เข้ารับการรักษาทันทีด้วยการสวนหัวใจ CAG และขยายหลอดเลือดหัวใจตีบด้วยบอลลูนหรือขดลวด PCI ทำให้เห็นว่าโครงการอาสาดูแลหัวใจหมอครั้งที่ 1 สามารถคืนแพทย์สุขภาพดีกลับไปปฏิบัติหน้าที่ดูแลสุขภาพของประชาชนชาวไทยอย่างเต็มศักยภาพได้ตามวัตถุประสงค์เป็นจำนวนมาก
เชิญชวนหมอทุกคน นะฮะที่จะมาร่วม นะฮะถ้ามีอาการสงสัยไม่แน่ใจก็ register เข้ามาแล้วก็มาเจอมาซักประวัติมาตรวจร่างกายถ้าเจอแล้วส่วนไหนที่สงสัยจะต้องตรวจเพิ่มพิเศษเราก็จะดำเนินการทำให้ซึ่งอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี้ก็จะทำให้เรามีความมั่นใจว่า หมอทุกคนที่เข้าร่วมโครงการจะมีสุขภาพที่ดีหลังจากที่ตรวจหรือรักษาไปแล้ว
อย่างไรก็ตามโครงการอาสาดูแลหัวใจหมอ 2025 ครั้งที่ 2 จะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 22 เมษายน ถึง 31 กรกฎาคม 2568 หรือจนกว่าจะมีผู้สมัครครบ 1,000 ท่าน โดยแพทย์ที่สนใจเข้าร่วมโครงการ สามารถลงทะเบียนให้ข้อมูลเบื้องต้น ผ่านช่องทางออนไลน์ และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์หัวใจ Cardiology Center ชั้น 8 เคาน์เตอร์ D โรงพยาบาลเมดพาร์คทุกวันเวลา 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา